เนี่ยคุณผู้ชมเวลาทำกับข้าวอะไรอยู่ก็ต้องระวังนะฮะแล้วไอ้ที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือพวกถังแก๊ส
ค่ะ เออเออเออแก๊สระเบิดนี่น่ากลัวนะ
บางทีพวกนี้อยู่ๆมันระเบิดขึ้นมาเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะปิดวาล์วปิดอะไรไม่ดีเนี่ยเนี่ยครับโรงแรมดังที่เมืองราชบุรีครับปรากฏว่าไอ้แก๊สเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาครับถังแก๊สทำกับข้าวนี่แหละคุณผู้ชมครับสุดท้ายดูสิแรงระเบิดมันทำให้หลังคงหลังคากำแพงเนี่ยถล่มลงมาหมดเลยกระจกก็แตกครับ มีแม่ครัวกับคนงานอยู่ในนั้นอาการสาหัสเลยทีเดียว
โอ้โหดู
โอ้ดูสิ
โอ้ยนี่แค่โอ้โหทำไมความเสียหายมันเยอะขนาดนี้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันครับคือเดี๋ยวให้ดูครับเนี่ยมันเป็นถังแก๊สนะที่เขาเอาไว้ใช้ทำกับข้าวในครัวเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าครัวโรงแรมเนี่ยบางทีมันเป็นครัวใหญ่ถูกไหม
โอ้โหนี่ ใช่จะถังใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ต้องมีถังหลายใบนะฮะนี่คือความความเสียหายนะครับของโรงแรมนะครับที่อยู่ในตำบลห้วยไผ่จังหวัดราชบุรีครับแรงระเบิดเนี่ยทำให้อาคารโดมที่ใช้จัดเลี้ยงนะครับพังยับเยินลงมาดูครับเศษซากอาคารเนี่ยกระจายไปทั่วเลยครับส่วนห้องกระจกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กระจกมันก็แตกกระจายไป ตัวอาคารบางส่วนพังถล่มลงมาครับมีคนบาดเจ็บไปทั้งหมดสี่คนด้วยกัน อ่ะไล่ไปดูครับมีใครบ้างก็มีป้าทองล่ารัชวงศ์ครับอายุห้าสิบเอ็ดเป็นแม่ครัวของโรงแรมบาดเจ็บสาหัสคนที่สองก็คือ นายประภาสภัยสุวรรณครับอายุสี่สิบสี่พนักงานโรงแรมบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันครับก็มีนางอัมพรคำม่อนเท้าอายุห้าสิบเอ็ดพนักงานโรงแรมบาดเจ็บเล็กน้อยครับอีกคนนึงก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับนางสมบูรณ์อ่วมอิ่มอายุห้าสิบครับปฐมพยาบาลครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลกันไป โชคดีครับตอนที่มันระเบิดเนี่ยเหมือนกับว่า โรงแรมยังไม่มีลูกค้าเข้าพัก
อ๋อ
อ่าก็มีแค่บางส่วนที่อยู่ตรงนั้นนะฮะที่ได้รับแรงระเบิดกันไปแล้วก็บาดเจ็บนะครับสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
อย่างมันก็ปลิวออกมากระจายออกมาเลยแล้วพี่เขาก็วิ่งออกมา
โอ้ยตอนนั้นนะ ได้ยินเสียงระเบิดเนี่ยมันดังมากตูม
ตอนที่วิพี่เขาวิ่งมาเขามีไฟ
หลังจากนั้นทุกอย่างเนี่ยมันปลิวออกมาหมดเลยอะ
อืม
แล้วก็มีคนบาดเจ็บวิ่งออกมาเลือดก็ท่วมตัวนะ
คือมันเหมือนมันระเบิด
นอนร้องขอความช่วยเหลือกันประมาณสี่คนได้คือพี่เขาเห็นเข้าเนี่ยไม่รู้จะช่วยยังไง
แล้วก็
ทางที่ทำได้ก็คือโทรแจ้งตำรวจก่อนแล้วกัน
อิฐบล็อกอะไรเงี้ยค่ะมันก็กระจายออกมา
อืม แล้ว
พอมันดังตุ้มใช่ไหมคะคือทุกอย่างมันก็ปลิวออกมากระจายออกมาเลยแล้วพี่เขาก็วิ่งออกมาค่ะ
อืม อืม
พี่เขาวิ่งออกมา
ตอนที่วี่ พี่เขาวิ่งมาเขามีไฟ เขา
ไม่มีค่ะ
อืม
มีมีแต่เลือดแล้วก็แผลแบบรอบ
คือ คือมันเหมือนมันระเบิดเหรอ?
ๆใช่ค่ะมันเป็นควันเขม่าอะค่ะ
อ๋อ
ควันเขม่าแล้วก็เศษเศษแบบเหล็กอลูมิเนียมอะไรเงี้ยอิฐบล็อกอะไรเงี้ยค่ะมันก็กระจายออกมา
อืม
อ่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจกันนิดนึงว่าที่มาที่ไปของแรงระเบิดที่ว่านี้มันมาจากอะไรหรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ครับก็เดินสำรวจรอบๆโรงแรมครับไปหยุดอยู่ที่ตรงหลังโรงแรม
อืม
แล้วไปเจอไอ้ถังแก๊สขนาดใหญ่สี่สิบแปดโลหกถังด้วยกันคุณผู้ชมฮะ ไปสำรวจเนี่ยไอ้หกถังที่ว่านี้มันเป็นถังแก๊สใบใหญ่ก็จริงแต่มันไม่ได้มีแรงระเบิดเสียหายกันไปนะ
ค่ะ
มันไม่น่าจะมีสาเหตุมาจากไอ้ถังแก๊สไอ้ที่บอกว่าขนาดใหญ่ สี่สิบแปด โล
อืม
แต่มันมีอยู่ถังหนึ่งคุณผู้ชมฮะเป็นถังแก๊สขนาด สิบห้า โล
อ่า
ที่ปกติก็ใช้ประกอบอาหารเนี่ยแหละฮะ
ก็ตามครัวเรือนตามบ้าน
เออไอ้ถังแก๊สใบเนี้ย มันน่าจะเป็นต้นเหตุฮะคุณผู้ชมฮะ
เอามันเป็นยังไงอ่ะเขาไปตรวจสอบดู
มันน่าจะเหมือนแบบเป็นแรงระเบิดมาจากไอ้ถังแก๊สใบนี้ฮะก็เลยคาดว่าเนี่ย
อ๋อ
เออน่าจะเป็นถังแก๊สที่ใช้ทำอาหารนี่แหละไม่น่าจะใช้ถังแก๊สที่เอาไว้ทำอย่างอื่นภายในโรงแรมนะคุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ครับจากการตรวจสอบผนังของตัวอาคารโรงแรมเนี่ยพบว่าทำจากอิฐมวลเบาเพราะฉะนั้นพอระเบิดปุ๊บเนี่ยตูมเดียวอ่ะ
ค่ะ อืม
มันเหมือนแบบธานอสดีดนิ้วอ่ะ
อ่า
มันปลิวว่อนไปหมดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะมันก็เลยพังถล่มลงมาได้ง่ายผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับตอนนี้ตำรวจก็เหมือนเอาแบบเชือกมากั้นไว้อะห้ามใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวคงจะให้ทางปภแล้วก็ทางกรมโยธาเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุกันต่อไปนะครับ
อืม เนี่ยค่ะ
อืม
โครงสร้างสงสัยต้องรื้อหมดเลยอ่ะ
โอ้ทำไมมันทำไมมันดูพังง่ายอย่างนี้อ่ะ
เนาะ ใช่ ก็อิฐมวลเบามันขนาดนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ และแรงระเบิดจากถังใบเดียวนะ
โอ้
อย่างถ้าตามข่าวเนาะ
เนาะ โอ้ดูสิฮะคือเราก็ยังแปลกใจนะปกติแล้วไอ้ถังแก๊สระเบิดเนี่ยเราก็เคยเห็นข่าวมันก็จะไม่ได้ระเบิดแบบแรงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแค่ส่วนเดียวอ่ะนี่ถล่มลงมาเรียกได้ว่าเกือบจะทั้งโรงแรมเลยก็ว่าได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ คือโครงสร้างอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แบบนี้คงจะต้องมีการสร้างกันใหม่ ต้องรื้อกันใหม่เลยทีเดียวเนาะ ระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ คือไอ้แก๊สเนี่ย มันแก๊สรั่วเนอะ มองไม่เห็นด้วยตา แต่มัน อื้อหือ
ใช่ บางทีไม่ได้กลิ่นด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แก๊สบางรุ่นเนี่ยเขาก็ทำให้กลิ่นมันแบบกลิ่นลดลงอ่ะ
ใช่
นะเออ
อ๋อ ค่ะ
ระมัดระวังกันนิดนึงครับคุณผู้ชม
ค่ะ